สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นานแล้วนะไม่ได้เจอกัน
อ๋อ วันศุกร์ทุกศุกร์นี่เปิดสาขาตลอด
<laughs> ใช่ใช่พี่ต้นออนทัวร์
วันนี้ก็เปิดสาขาล่าสุดคืออุบลราชธานี แต่วันนี้
อ๋อเป็นไงชาวพี่น้องอุบล
ไม่ได้ไปอะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะพี่ต้นค่ะพี่ต้นในส่วนของทางด้านหุ้นนะฮะที่พี่ต้นแนะนำไว้นะฮะก็คือในส่วนของ
ครับ
สัปดาห์นี้ตามกลุ่มใหญ่หรือเปล่าฮะ
ครับ ก็คิดว่ากลุ่มใหญ่ยังน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าดูในการคาดหวังณตอนนี้นะครับ ทุกคนมองประเด็นเรื่องอเมริกาเป็นเรื่องหลักนะฮะ
ค่ะ
ที่ข่าวในเชิงบวกทุกคนคงทราบอยู่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้คุยกันได้ แล้วก็การจัดงบประมาณรายจ่ายประจำปี 57 นะครับ ที่อาจจะคุยกันได้ รวมไปถึงในอนาคตที่เขามีการเลือกคุณเจเน็ตเยเลนซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐ คนก็มองว่าสิ้นเดือนนี้ QE น่าจะชะลอต่อไปก็คือทำดำเนินการต่อไปนะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นในอเมริกายุโรปเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้น และในเอเชียวันนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้น
พี่ต้นเลือกหุ้นให้ก่อนตลาดปิดแล้ว
นะครับ นี่คือในประเด็นของต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าประเด็นในประเทศนะครับ ผมมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสที่
อ่ะเอามาก่อน
3นะครับที่จะออกมากลุ่มแบงก์ก่อนหน้านี้
ตัวไหนอะพี่
นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ชอบแบงก์ช่างยังชอบแบงก์แต่ว่านี่ชอบปิโตรเคมี แล้วก็พลังงานนะครับตัวชอบคือเอสโซครับ
อ่ะ เลือกมา เลือกเลย โอ้โหพี่ต้นอะให้คุณแอสโซเสี
นะครับเอสโซแล้วก็ท็อปนะครับ
ยสถาบันพี่หมดเลย
อ๋อดีหุ้นดีนะครับ
เอานู่นนี่
ทำไมเสียสถาบันก็คือว่าณตอนนี้เรามองว่าหุ้นในกลุ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเอสโซ
commodity โดยเฉพาะโรงกลั่นเนี่ยจะเกิดอาการเขาเรียกว่า
ค่ะ
turnaround นะครับ เพราะว่าไตรมาสที่3ของปีที่แล้วโรงกลั่นเนี่ย ลบขาดทุน
อ๋อค่ะ
ครับ
ไตรมาส2ปีนี้ก็ขาดทุน นะครับ แต่ว่าไตรมาส3ปีนี้จะเริ่มมีกำไรอย่างเอสโซเนี่ยเดิมไตรมาส3ขาดทุน 4,988 ล้านนี่คือปีที่แล้ว ไตรมาส2ขาดทุนไป907 ล้าน แต่ปีนี้เราคาดว่าจะมีการกำไรทั้งสิ้น 1,000 กับ 20 ล้าน เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปีคือ 120% แล้วก็ไตรมาสต่อไตรมาสเพิ่มขึ้น 212% นะครับคำแนะนำเราเอสโซก็คือซื้อนะครับ พื้นฐานก็มองอยู่ที่7 บาท เกือบ8 บาทนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเก็งกำไรนี่ก็ผมก็มีมุมมองว่าภาพใหญ่ก็คือว่าเศรษฐกิจของโลกที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ก็ทำให้ภาพของตัวเอสโซนั้นผมก็มองว่าดูดีขึ้น เราไปถึงถ้าดูทางเทคนิคก็คือว่าราคาวันนี้เพิ่งจะตัดเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันขึ้นมา แล้วก็ MACD เพิ่งตัดเส้น zero นะครับถึงคือเส้นศูนย์ก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นไปที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ นั่นคือแถวๆ8บาท20นะครับ ก็มอง8บาท20 ตรงนั้นเป็นแนวต้านหุ้นของเอสโซนะครับ ก็แนะนำตัวที่ 1 ก็คือเอสโซตัวที่ก็เป็นท็อปนะครับโรงกลั่นเหมือนกัน นะครับเพราะว่าถ้าดูไตรมาสที่ 3 ปีที่แล้วนะครับเขาขาดทุน 6,903 ล้านบาท ไตรมาส 2 ปีนี้ขาดทุน 1,565 ล้านบาท แต่ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 เนี่ยหลักทรัพย์กสิกรไทยคาดไว้ว่าจะมีกำไร 4,102 ล้านบาทนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ consensus นะครับคือหมายความว่าเป็น Bloomberg consensus เนี่ยมีกำไรไว้ที่ 4,207 ล้านบาทแสดงว่าเราก็ประมาณการน้อยกว่า Bloomberg consensus นะครับแต่ว่าก็ยังมีทิศทางที่ดีขึ้น พอมองเป็นการเปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเพิ่มขึ้นถึง 362% นะครับถ้าเป็นการเปรียบเทียบปีต่อปีเพิ่มขึ้น 159% นะครับทั้ง2ตัวคือ ESSO แล้วก็ TOP นั้นเรามองเรียกว่า in line หรือว่าอาจจะแย่กว่า Bloomberg consensus นิดหนึ่งนะครับแต่ในเชิงของ story เกี่ยวกับภาพของตัวเลขเศรษฐกิจของโลกที่มีการฟื้นตัวนะครับผมก็มองว่า เดิมคือเราชอบกองเรือเดิมเราชอบปิโตรเคมีนะครับแต่ณวันนี้เราก็เริ่มกลับมาชอบโรงกลั่น
ลงกัน
ครับ
ก็คือหุ้น turnaround ตัวหนึ่งของหุ้นในกลุ่มบ้านเรา แล้วก็เทคนิคคล้ายๆกับเอสโซนะครับก็คือว่าตัว MACD วันสองวันนี้เพิ่งจะตัดเส้น ก็คือเส้นที่เรียกว่ามองว่าเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงถ้าเหนือกว่าคือขาขึ้นถ้าต่ำกว่าคือขาลงตอนนี้คือเริ่มเหนือกว่ามา2วันแล้วนะครับแล้วก็ราคาหุ้นของท็อปวันนี้สามารถที่จะปิดกำลังจะปิดนะครับเหนือกว่าเส้น200วันนะครับ200วันอยู่ที่63บาทโดยประมาณนะครับตอนนี้63บาท75ราคาปิดที่64บาท นะครับถ้ายืนได้ตรงนี้นะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปที่ไฮเดิม68บาทเป็นแนวต้าน นะครับก็วันนี้เอาลงกันทั้ง2ตัวนะครับก็คือเอสโซแล้วก็ตัวไทยออยล์คือท็อปนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่อาจจะขึ้นมาแล้วก็ IRPC นะครับแต่ว่า
ค่ะ
IRPC เนื่องจากว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ story เดียวกัน นะครับก็คือว่าไตรมาส3ไตรมาส2ไตรมาส3ปีที่แล้วไตรมาส2ปีนี้ขาดทุนตลอด นะครับเรามองว่าไตรมาส3ปีนี้จะกำไร 1,424 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 200% ถ้าเปรียบเทียบกับ ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับถ้าเป็นปีต่อปีเพิ่มขึ้น 135% เราการกำไรเนี่ยน้อยกว่า consensus คาดไว้คือ 1,842 ล้าน นะครับงั้นถ้าเผื่อแต่ว่าวันนี้ IRPC อาจจะขึ้นไปเยอะแล้วนะครับวันนี้ขอ lead มาที่ตัวปิโต โรงกลั่นดีกว่า นะครับมันก็ชอบหุ้นของ
อืม
เอสโซแล้วก็ท็อปครับ
อืมค่ะค่ะแล้วปตทพี่ไม่เอาสผอะฮะ
ครับ
ปตท.ก็ใช้ได้ด้วย
อืม
นะครับคือใช้ได้คือเนื่องจากว่าทำไมถึงชอบน้อยหน่อยคือยังชอบนะครับปตท.สผ.เนี่ยกำไรก็มองไว้ 17,000 นะครับปีที่แล้วไตรมาส
ค่ะ
2 10,000 แล้วก็ไตรมาส 3 ปีนี้ 7,000 สังเกตว่าโตขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
64% รับไปได้เป็นปีไตรมาสต่อไตรมาสแล้วก็ปีต่อปีเพิ่มขึ้น
ค่ะ
127% แต่ว่าสผ.มันลอยอยู่ข้างบนนะ คือหมายความว่ามันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วหรือแม้แต่ปตท.เองก็คล้ายกัน
ค่ะ
นะครับไตรมาส 2 ปีนี้ 12,000 ไตรมาส 3 ปีนี้คาดไว้ 30,000 สังเกตว่าตอนนี้ณวันนี้คือภาพของปิโตรเคมีโรงกลั่นแล้วแม้แต่พลังงานเองเนี่ยณวันนี้คือค่อนข้างจะดีก็ชอบปตท.ด้วยนะฮะคือหมายความว่าถ้าจะเอาคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยน่าเรียนคือเนื่องจากว่าปตท.ถือทั้งท็อปถือทั้ง IRPC นะครับก็ถ้าชอบเป็นตัวรองลงมาก็คือปตท.นั่นเอง นะครับปตททางเทคนิคแถมอีกตัวแล้วกันนะครับคือเทียบกันสผเนี่ยผมมองว่าสผมันขึ้นมันลอยอยู่ข้างบนนะแต่ปตทแล้วก็ท็อปแล้วก็ ตัวเอสโซเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเพิ่งจะเริ่มขึ้น นะครับปตทนั้นทางเทคนิคก็คือว่าราคาหุ้นแต่ MACD ยังไม่ตัดเส้น zero ก็แสดงว่ามันแค่ rebound ขา rebound นะครับวันที่สามารถยืนเหนือกว่าเส้น10วัน10วันอยู่ที่320ตอนนี้324ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปที่เส้น200วันนะครับคือ330นะครับมันเรียงลำดับก็คือชอบเอสโซท็อปเป็นเบอร์1นะครับในใจตอนนี้แล้วก็ปตทเป็นเบอร์ที่ 2นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะพี่ต้นขอบคุณนะคะพี่ต้น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ตลาดขึ้นนะสัปดาห์หน้าค่ะ
ยังอาจจะเหวี่ยงนิดนึงเพราะว่าแต่ว่าสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับเนื่องจากว่าเอเชียสัปดาห์หน้าปิดทำการกันหลายประเทศวันจันทร์ญี่ปุ่นฮ่องกงอินเดียอินโดวันอังคารสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์อินโดแล้วก็อินเดียปิดทำการก็กังวลว่าต่างชาติจะซื้อขายน้อยลง
ค่ะ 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 อืม
นะครับก็นิดหนึ่งนะครับแต่ว่า
ค่ะ
lead ตอนนี้คือมองไปที่กลุ่มพลังงานเป็นหลัก
อืมได้
นะครับก่อนจบขอสัมพันธ์คุณม่อนนิดนึงนะฮะ
เชิญค่ะ
พอดีณช่วงนี้หลายคนเรียกร้องให้ผมเปิดให้ผมเขียนหนังสือนะฮะ ก็เลยจะเขียนให้เขาบ้าง
<laughs>
<laughs> นะครับเขียนชื่อสไตล์
เออ
Momentum Investor นะครับก็คือในสไตล์ของ
Momentum Investor
Top Down คือดูเศรษฐกิจแล้วก็มาเลือกหุ้นที่หลัง
อ๋อฮะฮะ
นะครับใช้คำว่าคู่หูนักลงทุนนะครับเขียนกับคุณกวี2คนนะเขียนเล่มเดียวกันนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
MI กับ
ค่ะ
VI ดูกันว่าใครจะเจ๋งกว่ากันนะ ครับจะมีการเปิดตัวหนังสือวันพุธที่16ตุลาถ้าคุณม่อนไปสะดวกก็เรียนเชิญด้วยนะฮะ
อ๋อ ที่ไหนพี่
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทุ่มถึง2ทุ่ม
หนึ่งทุ่มที่ไหนตรงไหนของศูนย์ประชุม
เป็น ศูนย์ประชุมก็ในณเวทีกิจกรรมโซนเอเทียมนะครับเป็นงานหนังสือสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะฮะ
อ๋อสัปดาห์หนังสืออ๋อได้ได้ทุ่มหนึ่งได้ได้พี่เสร็จรายการพอดีอะไปเจอพี่ต้นได้
ครั้งที่ 18 ทุ่มถึง2 ทุ่มก็เจอกัน
เออได้ได้พี่ต้น
<laughs> นะครับทุ่มถึง 2ทุ่มนะวันพุธที่16
ค่ะ ค่ะค่ะได้
นะครับแล้วพบกันครับ
ได้ค่ะพี่ต้นขอบคุณขอให้ได้เอสโซแล้วจะไปเจอซื้อหนังสือได้นะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอสโซกับ ท็อปครับผม
ท็อปด้วยครับ
<laughs> จะได้มีตังค์ไปซื้อหนังสือพี่ต้นขอบคุณค่ะ
ได้แล้วครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ <laughs>